บรรยากาศริมถนนวังหลัง ข้างโรงพยาบาลศิริราช ในยามค่ำคืน ช่างเหมาะเจาะเหลือเกินที่จะเดินหาของกิน มีร้านค้าเรียงรายกันนับสิบสิบร้าน ของขายสารพัด ทั้งผู้คนในย่านนั้นที่ออกมาหาของกิน หมอ พยาบาล ญาติคนไข้ รวมถึงคนที่ตั้งใจแวะมาก็มีไม่น้อย วังหลังในยามค่ำคืน จึงคึกคักเช่นนี้
ทุกอย่างใส่ไข่ในเครื่อง ใช่ ชื่อจอยขายโจ๊กท่าน้ำศิริราชทางออกประตู9ค่ะ ตรงข้ามกสิกรไทย ร้านชื่อโจ๊กเฮียเกียงค่ะ เฮียเกียงจะอยู่รอบเช้าประมาณ7 โมงถึง 11 โมงค่ะ แล้วของหนูจะขายกันเองกับป้ากับหลาน ประมาณ4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มค่ะ เกิดโจ๊กตามร้านอะเวลาใส่ไข่เนี่ยสักพักหนึ่งมันจะเป็นน้ำแต่โจ๊กที่เนี่ยเวลาใส่ไข่ปุ๊บอะถ้าทิ้งไว้นานๆจะเป็นข้นขึ้นมาจะเป็นข้นขึ้นมาเลย จะไม่เป็นน้ำจะไม่ใสเป็นเคล็ดลับค่ะจากตั้งแต่อากงอาม่าสมัย ที่ขายอยู่ข้างใน เป็นจีนแต้จิ๋วค่ะ ก็มีมั่งค่ะ เพราะส่วนมากลูกค้าประจำเยอะค่ะ ลูกค้าข้างในเป็นหมอมั่งเป็นคนทำงานในนั้นมั่งเป็นพยาบาลมั่งเป็นคนไข้มั่ง ก็ราคาปกติตั้งแต่สมัยเริ่มต้นอาจจะใส่ไข่25ไม่ใส่ไข่30แล้วของมันแพงขึ้นอ่ะพี่สถานการณ์มันแพงขึ้นจะปรับราคาเป็นไม่ใส่ไข่30ใส่ไข่35ไข่เยี่ยวม้า40หมูที่นี่จะ คลุกกับเครื่องที่บ้านมาแล้วอะค่ะปรับเป็นเหมือนประมาณหมูเด้งแต่มันไม่ใช่หมูเด้งค่ะรสชาติมันจะออกเผ็ดเผ็ดหน่อยนึงแล้วก็ หวานมันนะคะกินแล้วไม่เลี่ยนนะคะเวลาทานจะไม่เลี่ยนยายรอแป๊บนึงนะ
ชื่อพรครับ อันนี้พอดีมาหาหมอก็พาคุณยายมาหาหมอ ก็เลยมาทานข้าวทานกันอ๋อถ้าผ่านมาก็ต้องแวะมา <coughs> นะครับ ก็รสชาติถูกปากอย่างที่ว่าครับเราปรุงว่ามันก็ช่วยได้นิดนิดหน่อยหน่อยแต่พื้นฐานเขาแล้วเขา <coughs> นะครับก็ทานได้เนี่ย แล้วก็ราคาก็พอสมควร นะครับ
หมูอย่าง3ไข่ธรรมดา2ไข่เยี่ยวม้า1ไม่เครื่องหมดเลย
เรียนที่คณะพยาบาลที่ศิริราชเนี่ย ก็กินเจ้านี้มาตั้งแต่อายุ20ก็48 ปีแล้ว <laughs>
พอดีวันนี้ กลับบ้านค่ะแล้วก็เลยพาลูกมาทานข้าวค่ะ เออโจ๊กที่นี่เท่าที่ทานนี่ก็อร่อยดีนะคะมันคือโจ๊กเขาหอมอะค่ะน้ำซุปเขาหอมค่ะไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
ชื่อจันทิมาขายสุกี้อยู่ข้างโรงพยาบาลศิริราช ตรงข้ามธนาคารออมสินค่ะ ขายตั้งแต่บ่าย 3:30จนถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ หยุดทุกวันจันทร์ ขายมาได้6 ปี คือ เมื่อก่อนทำงานบริษัท แล้วมีคนยืมตังค์พี่มาซื้อที่นี่ แล้วไม่มีเงินใช้พี่ เขาก็เลยโอนร้านมาให้พี่ แล้วพี่ก็ลาออกจากงานแล้วมาทำ แล้วก็ไม่เคยค้าขายนะ แล้วพี่ก็ตั้งใจมาทำ ถ้าหมูไก่เนี่ยพี่ขายจานละ40แต่พี่เพิ่งขึ้นราคานะคะเพราะของขึ้น แล้วก็รวมมิตรก็45แต่ที่เด็ดๆคือน้ำซุปพี่ สุกี้แห้ง พี่จะขายดีมาก มันจะหอม น้ำจิ้มพี่ทำเอง ไม่เหมือนใคร หนึ่งเดียวในโลก สูตรของพี่เอง เพราะของพี่เป็นน้ำจิ้มสด ไม่ต้องเอาไปเคี่ยว พี่ปั่นแล้วพี่ก็ปั่นทุกวัน แล้วก็มาขาย ทำทุกวันเลยค่ะน้ำจิ้ม น้ำซุปกระดูก กระดูกนี่เราก็ต้องใช้กระดูกอย่างดี เพราะส่วนมากจะชมว่าอร่อย น้ำจิ้มอร่อย แล้วก็น้ำซุปอร่อย น้ำซุปนี่พี่แถมฟรี
ทำงานอยู่ในเมืองไกลแต่ว่าวันนี้มาหาหมอที่ศิริราชก็เลยเดินออกมากินระหว่างรอหมอค่ะเคยกินครั้งแรก ใช้ได้อร่อยค่ะน้ำซุปค่ะ น้ำซุปมันเหมือนแบบเป็นแบบน้ำซุปกระดูกหมูจริงๆอ่ะ
ชอบกินน้ำซุปค่ะน้ำซุปอร่อย
ใช่น้ำซุปอร่อยมาก
น้ำจิ้มอร่อยก็กินแล้วก็เข้ากันดีค่ะ
ป้าเขาชอบลดให้
ป้าใจดีค่ะ
ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทครับอยู่ที่คณะแพทย์ศิริราชครับวันนี้สั่งเป็นสุกี้แห้งตับไก่ครับ ผมว่าน้ำจิ้มเขาครับแล้วน้ำจิ้มเขาเติมได้แบบเนี่ยไม่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบตรงเนี้ยครับ
ก็เป็นร้านสำหรับ คนทุกวัยอะนะครับที่แบบทุกฐานะด้วยแล้วก็ร้านอาหารไม่แพงมากอาหารเข้าถึงได้ทุกร้านอะไรเงี้ยครับ
ก่อนที่วังหลังกลางคืนจะแน่นหนาไปด้วยผู้คนเช่นนี้ สมัยก่อนยังไม่มีการตัดถนน ซึ่งย้อนไปเพียง 20 กว่าปีที่แล้ว
ขายหมี่เกี๊ยวหมูแดงสูตรแต้จิ๋ว ไม่เรียกกวางตุ้งคนกวางตุ้งแต่สูตรแต้จิ๋วก่อนหน้าฟาติโน่ก่อนนี้มีโรงแรมตรงนั้นนะตรงนี้23 ปี ลูกอายุ23พอดีเนี่ย รู้สึก28 29นี่แหละตอนก่อนนี้ตรงนี้ยังเป็นในเตี้ยๆถมใหม่นะที่ศรีราชนี่ถมใหม่หมดเลยก่อนนี้น้ำท่วมเลยนะเริ่มแรกๆยังไม่ได้ถมถนนเลยที่ขายเนี่ยนะ มีโรงแรมตรงหน้าฟาติโน่ช้างเกลือยังเป็นกระต๊อบเล็กๆเลย สมัยก่อนนะรู้สึกจะมี5-6 เจ้าสมัยก่อนนะที่ป้ามาเริ่มขายแถบนู้นไม่มีเลยแล้วก็เนี่ยมีป้าแก่ที่สุดแล้วก็เจ้าข้าวมันไก่ก็พ่อก็เสีย เกี๊ยวหมี่น้ำนะ ออกมา3 โมงกว่าบ่าย4 โมงก็เริ่มขายหมดทุกวันค่ะสองอย่างอ่ะ16-17 โล ก็ระยะแค่เนี้ย
อ๋อเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยครับทานบะหมี่กับป้านี่ก็มาหลายปีแล้วตั้งแต่ผมเป็นแพทย์ประจำบ้านนะ ก็กินมาตลอด จนรู้จักกับป้าดีเลยเสร็จใหม่ๆนี่มากิน ก็เคยมากินก๋วยเตี๋ยวของป้านี่5 ชามแล้วอร่อยฮะไม่เบื่อ
เวลาประมาณ 2-3 ทุ่มของวัน คนจะแน่นเป็นพิเศษ เป็นธรรมดาที่มีช่วงเวลาขายดี แต่ช่วงเริ่มต้นก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด กว่าจะได้ชื่อว่าเจ้าเก่า พวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง